อุ้ยพาชะม้อยขึ้นเรือครั้งแรก
โอ้ยมันใหญ่อ่ะ เมื่อกี้นั้นเห็นขับตก เขาจะขับชนผักตบ แม่น้ำมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
แม่น้ำเจ้าพระยา สวัสดีครับผม มายสไตล์ฟิชชิ่ง เจอกันอีกแล้ว วันนี้โจ๊กอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเคยนะครับ เป็นแพพี่แดงฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา วันนี้เราจะมาตก ตะกร้อหน้าดินเป็นหลักนะครับ ก็ประกอบเบ็ดแล้วเรียบร้อย วันนี้ เรามีตากล้อง พิเศษมากมาด้วย คนที่ทุกคนกำลังรอคอยอยู่หันกล้องไปดูดิใคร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 
เรากลับมาใหม่กัน
ชะม้อยมาแล้วครับคลิปนี้
มาแล้วหนีลูกมาแล้วก็คิดถึงลูกแล้วจะกลับบ้าน
หนี หนีลูกมาเที่ยว ก็โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้ นี่คือครั้งแรกที่มาแพพี่แดงฝั่งเจ้าพระยานะครับ ปกติไปแต่ฝั่งแม่น้ำน้อยไม่เคยจองฝั่งนี้ได้เลย วันนี้ก็ว่างพอดีเจอกัน เดี๋ยวลุย
เราทิ้งให้ผู้ชายเขามัดเบ็ดไปค่ะ เช้าๆอย่างนี้ เรากินดีกว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ยังไม่ได้อะไรเลยกินกันแล้ว
นี่มาดูอาหารที่เราเอามานะคะ นี่เอามาจากบ้าน โอ้ย ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่ ของไหว้เจ้าเมื่อวาน แต่เรานึ่งข้าวเหนียวมาสมทบ มีข้าวเหนียว มีปลาทู แล้วก็ไก่ฝอย ไก่เค็ม เขาเรียกอะไรอะ ไก่ฝอยทอดเค็ม
ไก่คั่วเค็ม
เออ ไก่คั่วเค็ม แต่เราทำเป็นฉีกๆ
ก็คือไก่ไก่ไหว้เจ้านั่นแหละแล้วเอามาฉีกฉีก
แล้วก็เป็ด เป็ดพะโล้ด้วย นี่นี่ แล้วก็ขนมเข่ง พวกขนมเข่งนะคะ เรากินดีกว่า เผื่อปลากินเราจะได้มีแรง <laughs> พี่โจ๊กบอกว่าปลากินนะคะ
ปลาจริงๆ
ดูสิ ดูสิพี่โจ๊กมโนหรือเปล่า
ปลายคันมันตึ๊ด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 
<laughs>
เพิ่งตีลงไปคันที่สองเสร็จแล้วเนี่ย
ตอนนี้ข้าวเหนียวก็เต็มขากล้องแล้วค่ะ
ตากล้องกินข้าวเหนียวอยู่
<laughs> ไหน
มันหลุดพอดี
ไหนปลา
มันน่าจะหลุดอะครับ คิดว่า
โอ้โห จกข้าวเหนียวต่อดีกว่าจังสิเนี่ย พี่โจ๊กบอกปลากินอีกแล้วนะคะ
ของจริงรอบนี้ของจริง
ของจริงใช่ไหม
ที่หนักๆนี่ลากสายคันอื่นมาหรือเปล่า
ทำท่าเหมือนมีน้ำหนัก
นี่มันหลุดไงก็เลยเบาๆหน่อย เฮ้ย ลุ้นมีลุ้น
สู้ไหมสู้ไหม
ไม่สู้เลยอะมาเงียบๆเลยอะตะกร้อเปล่าอีกแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
เนี่ยไม่มีนึบๆเลยอะ
อ้าว ยังไงยังไง
เฮ้ยมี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 
เอาแล้ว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  มันมาหรือยังมันมาหรือยัง
ปลาตัวแรกของเราอย่าเพิ่งหลุดนะตัวเล็กตัวน้อยก็ตัวแรก เฮ้ย
อุ้ย
เทโพ
โอ้
ไอ้ยา
หูดำมาเลย
ปลาเนื้อดีมาเลยเปิดหัวได้สวยมากวันนี้
โอ้โห สุดยอดพี่โจ๊กไม่ได้คิดไปเองแล้วนะคะ
นับหนึ่งวันแรกขวัญกระชังขังไว้ก่อน
อ๋อ <laughs> สุดยอดอะ
<laughs> อันดับแรกขวัญกระชัง
ถ้าได้อีกสามตัวนี่แกงได้เลยนะ เอาอีกสองขออีกสองตัวนะ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาตัวใหญ่หาตัวใหญ่ ถ้ามันมีตัวเล็กมันต้องมีตัวใหญ่บ้าง
<laughs> เย
เย่
้ ผักตบก้อนนี้เราจะรอดไหมนะ
ไม่น่ารอด
พี่โจ๊กเลยไม่กล้าลงคันเพิ่มเลยเลย
เดี๋ยวรอก้อนนี้ไปก่อนครับมัน
มันใกล้เข้ามาแล้วมันจะ
ใกล้เข้ามาแล้วเดี๋ยวต้องเก็บเบ็ดอยู่
มันจะหลบเข้าข้างแพหรือมันจะลอยผ่านข้างหน้าแพ
น่าจะลอยอ่ะข้างแพน่าจะเอาไม่อยู่เพราะมีผักตบอยู่แล้ว เราต้องเก็บเบ็ดอยู่เพิ่งตีลงไปเอง เก็บก่อนความชัวร์ไว้ก่อน จะไม่ต้องมัดใหม่เสียได้สักตัว
เหมือนมันพัดเฉียงเข้ามาแล้วนะ
เอา เพราะว่าติดตา
แต่ก็คิด แต่แค่คิดว่าก้อนใหญ่ฮะ ได้ปลาเหรอ
ไม่รู้ติดอะไร
อ่ะ อ่า
น่าจะพอแล้วล่ะขยะ
<laughs>
หมอช่วยเก็บปิดกล้องก่อนก็ได้
อ่าได้ค่ะ
ช่วยหมุนคันให้ดูก่อน
ในที่สุดก็ไม่รอดนะคะ มาจนได้เก็บเมื่อกี้ ปิดกล้องไปช่วยพี่โจ๊กเก็บคันอยู่นะคะ ไม่ได้หมุนนาน <laughs> ทำผิดทำถูก แล้วเมื่อกี้นะคะ ตอนเราเก็บคัน ได้ปลาเพิ่มตัวหนึ่งโอ้พี่โจ๊กกำลังใส่พอดีเลย
ลูกใส่อยู่
ลูกใส่อยู่ ตอนนี้เราก็เป็นสองตัวแล้วนะคะ ใส่ใกล้ๆกับ ปลาเทโพมาสักครู่เลย
เทโพ โอ้ย ดันแบบ
อื้อหือกำเบลเลอร์
ดันมาจอด เดี๋ยวลมย้อนมาผมติดหน้าแพ
อ้าวดันดันดัน
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้ ตะโกกไปตัวหนึ่งเราก็ไม่ได้ตกอีกเลยเพราะว่า นี่นะครับ ผักตบ มาเป็นสายเลยเมื่อกี้น้อง ลูกชายพี่แดงครับมาเอาเรือช่วยดันอยู่ไปนู่นเยอะมากแล้ว แต่ แป๊บเดียวครับตีเบ็ดไปสองไม้ มาอีกแล้วกอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย วันนี้น่าจะ <laughs> น่าจะซวยผักตบนี่แหละ ลมมันดันมาทางนี้ด้วย ไม่รู้จะตกยังไงเลยก็ ลงไว้สองคันนะครับ มัดไว้แบบนี้หลบผักตบ เพื่อเผื่อมีโอกาสเพราะว่าเหยื่ออยู่ในน้ำก็ยังมีโอกาสได้ปลา เดี๋ยวว่าจะลงเพิ่มอีกคันหนึ่งมัดไว้เหมือนกัน เผื่อมีโอกาสนะครับมันมีกอใหญ่ๆอย่างนี้ทั้งนั้นเลย คิดว่าปลานะ
พี่โจ๊กบอกว่าปลากินนะคะ อ๋อ ลอกใหม่ ปลากินหรือว่าว
สีชมพูด้วย
<laughs> ดูสิ
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นมัน
จะหมานหรือว่าว
มันนิ่งเหลือเกินมันไม่ตึกตักเลย ปลาตึกตึกหน่อยหน่อยหรือไม่ก็ก้อนหินลอยน้ำ
ลอกใหม่เขาดีจริงๆ
เฮ้ยต้องซื้อเพิ่มแล้วมั้งเงี้ย
<laughs> อุ้ย
เฮ้ยตะโกกลบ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 
ตะโกก ได้อยู่ได้อยู
หลัง่จากผักตบหายไปแล้วนี่คือปลาตัวแรกนะครับช่วงบ่าย
พูดถึง
แต่อยู่
พูดถึงปลาก็กินดีอยู่นะพอลงก็ได้อ่ะเออ
ใช่ลงปุ๊บก็ได้เลยเนี่ยผมเพิ่งตีไม้แรกก็ได้เลยปลาน่ะกินดีอยู่ แต่เมื่อเช้าเราโดนผักตบเล่นงาน
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
<laughs>
นี่นะคะตอนนี้เราสามารถลงเบ็ดได้แล้วนะคะ ประมาณบ่ายโมงนิดๆนะคะ นี่ผักตบ
จากเมื่อเช้า ผักตบเริ่มเริ่มหยุดแล้ว
ผักตบ หยุดแล้ว ตอนนี้ เริ่มทยอยลงคันได้แล้วนะคะสามคัน จากเราจากที่เราเจอศึกของผักตบอย่างใหญ่หลวงนักตอนนี้
ครึ่งวันเต็ม
โล่ง ประมาณครึ่งวัน แต่เดี๋ยวก่อนค่ะท่านผู้ชม <laughs> สะดุดตา กับสีลอกของพี่โจ๊กเหลือเกิน สีลอกไม่เท่าไหร่ เดี๋ยว คัน สติกเกอร์ก็ยังไม่แกะออกแหม ไม่ได้ออกมาด้วยนานนี่นะ อุปกรณ์ สีสันสุดๆ แถมคุ้นๆว่าจะคันใหม่ อาการมันเป็นยังไงคะ <laughs> ไปซื้อตอนไหน
ถูก ถูกเบอร์
อ๋อถูกเบอร์
เห็นว่าที่เขาเล่าให้ฟังว่ามันเล่นเบอร์ใน Facebook ที่แบบว่า
อือหือ
อ้างอิงกับหวยอ่ะสองตัวอะไรอย่างเงี้ย ถูกเบอร์ได้มาสองคันเนี่ยสองชุดเลยลงทุนไปสามร้อยเอง
อือหือ
จริงๆ จะซื้อมาทำไมแพงๆส่วนใหญ่ถูกเบอร์ทั้งนั้นแหละ
เชื่อดีไหมคะเนี่ย แล้วคัน คันก็ถูกเบอร์ด้วย
ทั้งชุดทั้งคู่
โอ้โหทั้งชุด <laughs> อือหือ สีสัน แต่สีก็สวยดีนะคะ <laughs> ให้อภัยก็ได้สีมันสวย <laughs> ซื้ออะไรก็ได้ที่เป็นสีไม่ค่อยว่า
สีชมพูครับ เน้นเอาสีชมพูมาก่อนหนึ่งตัวตัวแรก สีฟ้าตามมา
<laughs>
สีอื่นค่อยตามมาไม่ต้องรีบ
หมดแล้วเนาะไม่มี มีแค่สองสี <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวมารอดูกัน
ถูกเบอร์เยอะช่วงนั้นดวงดีก็ถูกหวยตลอดไม่เห็นนะ
<laughs> เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า
ตอนนี้เราเพิ่งได้ตีเบ็ดครับ ตั้งแต่เช้า
ใช่ นี่ข้างแพก็ ช่วงที่รอผักตบไปก็มีหย่อนข้างแพบ้างนะคะ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างได้ตัวเล็กๆปลาอะไรนะกระแหเหรอ
กระแห
ใช่ได้แค่ปลากระแหนะคะ ตัวเล็กๆในระหว่างรอ รอผักตบ เฮ้ย พี่โจบอกปลากินอีกแล้ว
ปลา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  เนี่ยพอผักตบมันออกกับปลามันก็กินเหยื่อนะ
ใช่ แทบไม่ได้พักเลยอ่ะ
ตีลงไปนี่แทบแทบแทบจะแบบเนี่ยสองสองไม้ติดก็ได้สองไม้เลยเนี่ยกำลังจะไปปั้นเหยื่ออีกคันนึงอยู่พอดี
<laughs>
เฮ้ยไม่ได้พันนี่ว่า
อุ้ย อ๋อยังมันทำไม
เอาแล้วทำไมสายนั้นหย่อนนะจะบอกว่าปลาลากนะ โอ้ยตะโกกตัวสวยเลย
อุ้ย
นี่
อือหือ
นี่ เมนูอะไรเดียลาบน้ำยา
อืม น้ำยาไปทำน้ำยา คันไหนเขาวิทย์ไทยนั่นนะกินแล้วกินแล้วคันนี้หูหูแก๊กแล้ว อยากจะช่วยวิทย์แต่ก็วิทย์ไม่ได้คันนี้หมุนไม่เป็น
นี่คือครั้งแรกของวันนี้ที่ปลาลากลากลอก
ดังแกรก ของใหม่มันดังอย่างนี้นี่เอง เป็นที่ของหรือเป็นที่ป่า
นี่การซื้ออุปกรณ์ใหม่คือซื้อสีชมพูนะครับ อย่าลืมสีชมพูก่อน
<laughs>
สีฟ้าสีส้มอะไรอย่างเงี้ยสีสวยๆไว้ก่อน
อ่ะตกลงซื้อไม่ได้ได้ถูกเบอร์เหรอ
มาถูกเบอร์หมายถึงว่าบอกบอกนะนะคนอื่นบอกเพื่อนตกปลาคนอื่นที่ว่า
อ่ะถูกเบอร์ อ๋อ พ่อพี่ตักไปเลย
ลึกหน่อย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  ไอ้จ้า
อึ๊บ
มันมินมันมินแต่มันหลุด
อึ๊บ
โอ้ กบไซส์ใหญ่ ถือว่าใหญ่เลย
อืม
นี่วันนี้ปลากินดีแท้
วาง
เนี่ยพอผลักไปปุ๊บปลากินเลย
ใช่
อืม
อืม อ๋อ
ปลาเรา
นึกว่าเสียงลอกแก๊กอีกแล้ว
ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ บ่ายสอง นี่ครับ <laughs> หลังจากที่ ได้ปลาตัวเมื่อกี้แล้วผักตบมา ตอนนี้ก็ยังมาไม่หยุดเลยก็เลยนั่งดูไม่รู้จะทำอะไรกุ้งก็ไม่มีจับเลยวันนี้ ก็เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งครับถ้าบ่ายสามผักตบยังมาเราตีเบ็ดไม่ได้ก็คงต้องกลับแล้วครับ ไม่ไหว ถือว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเราดวงไม่ดีใช่ไหม
สู้ๆ
เนี่ยครับมันตีไม่ได้เลยอ่ะมันมีช่องก็จริงตีปุ๊บแล้วก็ต้องรีบเก็บตีปุ๊บต้องรีบเก็บ เพราะมันมาหนาด้วยครับ แต่ปลากินดีมากนะวันนี้ เราเราตีเบ็ดรวมๆกันไม่น่าถึงชั่วโมงอะวันนี้
ใช่
เช้าแป๊บหนึ่งเมื่อกี้อีกแป๊บหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอดูครับสัก บ่ายสามอ่ะขอเวลาชั่วโมงหนึ่งเผื่อมันตีได้อีก น่าจะเป็นปลานะครับ <laughs>
ปลากับ
ด้วยจังหวะที่แพมันวูบวาบไปผักตบมันมีช่องก็เลยตีไป
ปลากับผักตบอะไรจะมาถึงก่อนกัน โอ้ย
โอ้ยติดรอดอยู่ติดติดนั่นอยู่ไม่มินแต่เซฟไว้ก่อน
โอ้ย
ผมมีแต่ไซส์สวยๆนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ไซส์ใหญ่ๆอยู่นะเนี่ย
แต่คือมันผักมันเข้ามันตีไม่ได้ ไม่งั้นเต็มกระชังบอกเลย
อู้ my god
เอาเอาระวังเป็ดนะ
ตอนนี้บ่ายสามแล้ว
เรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับก่อนเก็บของกลับบ้าน
ช่วงเวลานาทีทอง ผักตบไปอีกแล้ว
ผักตบเพิ่งออก
ผักตบหายไปแล้วนาทีทองของเรา จิจิจิง
เอามานั่งกินข้าวเหนียวเลยจ้ะ
ข้าวเหนียวกระเด็นหมดเลย
หิวข้าวเหนียวก็เด็นกระดอนหมด
เห็นปลากินแล้วทิ้งข้าวเหนียวแล้วนะ กระชังไหมอ๋อไม่ต้อง
โอ้ยตัวน้อยอ่ะ ตะโก แต่ทำไมดิ้นแรงจัง ดึง
นั่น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  นั่นนั่นพี่โจ๊ก
ไปลาบเอาไปลาบ ก็ตอนนี้นะครับ สี่โมงเย็นแล้ว หมดเวลาแล้วผักโล่งแต่เราต้องกลับกรุงเทพแล้วครับเพราะว่าเราเดินทางมาจากกรุงเทพ เดี๋ยวรถจะติดกลับค่ำ เรื่องเรื่องหนีลูกมาตกปลาฉะนั้นก็ต้องรีบกลับวันนี้เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็มาดูผลงานรวมนะครับหลังจากที่เราได้ตกอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆสามชั่วโมงอ่ะตีสักสามชั่วโมง นี่ครับผลงานรวมวันนี้
โอ้ย
ตะโกกไซส์ใหญ่ๆอยู่สองตัว ไซส์กลางๆอีกสามตัวสี่ตัวนะครับแล้วก็มี เทโพสายยู แล้วมีกระแหฝีมือชะม้อยนิดหน่อย
<laughs>
โอเคครับ ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยเดี๋ยวทริปหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวเรามาดูตามได้ที่เพจก็ได้นะครับหรือว่าที่ช่องได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูบ่อยๆนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายชะม้อยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
รอบหน้าชะม้อยจะมาวัดปลา
ใช่ รอบนี้ยังไม่ได้วัดปลาเลย
<laughs> มีแต่ผักตบ
ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้อะไรนะเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยได้โยนเบ็ดไปอ่ะ เพราะมีแต่ผักตบ
มีแต่ผักตบ
ใช่ ไว้รอบหน้านะคะ บ๊ายบาย